คุณป้าพลิกชีวิต ถูกรางวัลที่หนึ่งหลังมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ เผยชื่อวัดแล้ว ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง รางวัลเลขหน้าสามตัว สี่สามหนึ่งเจ็ดสามเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่สอง และรางวัลเลขท้ายสองตัว หกเจ็ดล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง พร้อมระบุว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง เบื้องต้นสอบถามแล้วว่าได้มากราบไหว้ขอพรที่องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดละโอก เนินสุข อำเภอแกลงจังหวัดระยอง